ครับ สวัสดีครับ พ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลครับ มื้อนี้ครับ มาเบิ่งนี่แหละครับ วิธี อดีตขั่วบักพริกอยู่ครับ ตอนนี้ครับ
โอ้ย เลี้ยงส่งอ้ายเขา
เลี้ยงส่งอ้ายครับ
ครับ บ้าน
ไอ้ต้อยครับ อ้ายต้อย
ครับ
ถามความรู้สึกแหน่อ้าย ตอนนี้เป็นจั่งใด
โอ้โห ดี
ดีใจดีใจ
ครับ ดีใจแหละ
ครับ
ได้กลับนะ
อ้ายเพิ่นสิได้กลับบ้านนะครับ
อยู่ตั้ง 5 ปีแล้วครับ
ครับ
ดีใจ
จังมาก็พากันเลี้ยงเฮ็ดส่งเพิ่นครับ
เลี้ยงส่ง
ครับ
กินเหล้ากินเบียร์กันนะ แบบนมน้ำเนี้ย
ครับ
ครับ
เบียร์ล่ำรอเลย ใช่ เบียร์เนี่ยเข้าไปกินเบียร์ให้เราเลย
แต่ให้เดียวเขาก่อน
อันนี้อ้ายใหญ่ครับ พ่อเอก
ตำข้าวคั่วจังซี่ จังซี่
โอ้ย
ข้าวคั่วนี่พี่น้อง ข้าวคั่วไทยแลนด์นี่เนี่ย Amazing Thailand นี่เนี่ย ข้าวคั่วนี่เนี่ย
อันนี้ข้าวคั่วครับนี่
ข้าวคั่วมาไกลถึงอิสราเอล
นี่แหละครับ ผู้เพิ่นตำ
เลี้ยงส่ง เลี้ยงส่ง เขาจะกลับบ้าน รุ่นพี่เขาจะกลับบ้านเนี่ย
รอ รอเนี่ย <laughs> พระเอกอะ ต้องรอเนี่ย
เอาออกสื่อเนี่ย กะว่าดังเนี่ย อัลบั้มเนี่ย
เออ
เอานี่
เอาให้ได้ เอาให้โดน
เอาให้ดังนะ ล้านวิวนะพี่น้องเอ้ย ช่วยกดซับสไครบ์นะพี่น้องเอ้ย
เขาเห็นอันเคลียร์ขี้ฝุ่นมื้อนี้เขาคักแล้วนะ <laughs> คลิปนั้นนะ
ล้านวิว ไอ้พอตอนนี้จบง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย อีกยาวเลยพี่น้องเอ้ย
อีกยาวครับ อีกยาวครับ
พี่เขาจะกลับบ้านแล้ว รุ่นพี่จะกลับบ้านแล้ว เอาก็มาเลี้ยงส่งกินกันนี่แหละ ตามภาษาบ้านเฮาละพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินล่ะอ้ายมื้อนี้
ลาบงัวพี่น้อง มึงปากนาชาได้ลาบงัว มีบทเพลงเด้อ
อันนี้ก็
จ้าง
ลาบครับ นี่บรรยากาศ นี่อ้าย ไอ้จงครับ
สวัสดีครับ
เออ
อยู่ดีมีแฮงครับ
โอ้ย เอาน้ำพริกเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอาไอ้กันตำพริกว่าตำน้ำ
อาหารการกินก็หลากหลายแหละครับมื้อนี้ มีหลายอย่าง อันนี้ก็อ้ายเพิ่นครับ ทั้งสองคนแหละล่ะ <laughs> ไอ้สุรีครับวันนี้ สุรีเพิ่นก็สิมาประจำการอยู่นี่ตลอดนะครับ
ครับ มาได้ครับ มาได้ลาบเลย
เออ กับผมนี่แหละยามมื้อแลง <laughs> มาล้างนำกัน
บอกชื่อไปให้น้องเขาบอกชื่อนะ
อันนี้ก็ลาบเนื้อนะครับ ผักใส่ มีบักพริก
ลาบงัวอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ผักหอม
นี่บ่แม่นหอมนะครับนี่
หอมเลย
นี่บ่แม่นหอม นี่มันหอม
เอาไหมดู เอาไหมดู เลดไหมดู
<laughs>
อันนี้ผักหอมครับนี่
โอ้ย ต้นหอมเขาก็มีได้หอมต้น
นี่ครับ น้ำจิ้มครับ
ที่เห็นหลาย
แจ่ว
หลาย
นี่ครับ ผักอะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้ก็ผักครับ บ้านเฮา ผักกาดบ้านเฮา
จากของรู้จัก
<laughs> ดีใจแทนเพิ่นครับ เพิ่นสิได้เมือบ้าน เห็นเพิ่นเมือแล้วก็อยากเมือนำกันละเด้นี่
ไป ครับ
อยากเมือนำเพิ่น
หลายก่อนครับ
เอา
เจอโปแล้วบาดนี้
100 ล้านวิวเด้อพี่น้อง คลิปนี้ 100 ล้านวิวเด้อ
บีดกับบีดละ บีดสิเจอไอ้วดงานนี่นะ
กดซับสไครบ์ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ เด้อพี่น้อง
พ่อกล้องเพิ่นบัดเฮ็ดซื่ออยู่เงี้ยไม่เข้าไปก็ยังซื่อ
เอาคนหมักไม่คน
เจอกล้องเข้าไปเรียบร้อยเลย
จุดขาย จุดขายเนี่ยมันจะดังตอนนี้แหละ
ดังตอนเฒ่านี่นะไอ้
กระดิ่งเด้อพี่น้อง ติ๊ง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 เด้อ กดกระดิ่งเด้อ
ช่องหยังไง ช่องหยัง
พ่อบ้านใจกล้า
บายอิสราเอล
เออ พ่อบ้านใจกล้า บ่แข็งไงเฮ็ดพี่น้อง บ่แข็งไงเฮ็ด
เออ
โอ้ย มันนั่งหัวเราะกักๆ อยู่
คุณครับ
ตำพริก
นี่เขาจะเอาไปอยู่น้ำครับ ไปตำบักพริกไกลๆ หมด <laughs> เลียว
มันเรื่องเกียรติของประชาชนน่ะ
เอามาให้ไฟแล้วมา
ตำพริก ตำพริกบ่ไหว ต้องไปไกลๆ ตำพริก
พริกนี่ค่อยฮ้อนพี่เอ้า
อันนี้ลาบแล้วครับ
ลูกเบียร์
ลูกเบียร์
ลูกอีสานก็จังซี่เด้อ ไปไสมาไสก็บ่คือลืมลาบลืมก้อยดอก
นี่นะครับ
ติดตามนะพี่น้องเอ้ย
ผู้เฮ็ดนะ ผู้เฮ็ด
วิวพี่น้องเจอกันกดติดตามกดกระดิ่ง
แม่สิได้เห็นกับงานนี้แหละเด้อ บาดนี้เด้อ
แซ่บบ่แซ่บครับ อดสมอสากิน
แม่สิได้เห็นแล้วบาดนี้ อันนี้บักแตงนะครับ
ลมว่าลมว่าลมแมวขึ้นนี่
ผักหอมหัวใหญ่เฮาพุ่น
นะครับ นี่ครบอ่ะ
ก็ปิดโปนเขาแหละ ปิดโปนเขายัง
ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ ช่องพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ